มาเบิ่งเด้อจ้ามื้อนี้ว่าแม่เอมมาสิพาไปเที่ยวไสแหน่ อันนี้ก็ให้ชมวิวงามๆ เปิดกล้องซะก่อนเนาะจ้ะเนาะหลังจากนั้นก็มาเบิ่งว่าสิพาเฮ็ดหยังจ้า
Jeg er ferdig med å spørre.
หมายบุดดา
Åhå, Ilia.
โอ้โหอีเลีย อีเลียทานเนยอาหารเช้า อาหารเช้าก็คืออะไรเนย เนย
Nutella. Nutella.
อะไรเลยอะไรเนย อะไรเลียทาเนยแล้วก็ใส่ นี่เลยจ้ะนูเทลลา อาหารเช้าจ้ะ อาหารเช้าแต่กี่โมงแล้วเลียคอกระทูแล้วนี่บ่ายสองแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย
แม่บอกแล้วตอนที่มันferdig.
อย่าใช้ในเอม่ามาดูสิเอม่ากินอะไร อืมวันนี้
Ferdig.
มื้อนี้ขอปิ้งหัวสันวันว่าปกติกับบ่ปิ้งดอกโดนๆจังปิ้งขนมปัง จะบอกทำไมเดี๋ยวมันก็เด้งเองอะลูก เนาะเลีย โอ้โห เกือบไหม้เลย ไอ้แม่มาเอาเสร็จแล้ว ไอ้แม่เอาให้บ่ ว้าพูดอ่ะเกือบไหมอีเลียนะพระเข็มว่าอีเลียนะเอมม่าลืมกดไอเวลา เนี่ยแม่เอาเด้งขึ้นให้เองนะเนี่ย
อืม
อืมขูดออกไหมขูดด้านที่ดำออกไหม
Nei.
เนาะ เมื่อคืนนี่ส่วนอีเลียนามานอนนำเลยจ้ะเนาะตื่นเช้ามาก็กินขนมปังปิ้งคนละสองแผ่นจ้ะ
Ja, bare gå, du.
อืมอืม
Mamma! Åh! Hallo!
อ๋อก็อยากกินด้วย ไง
Det er jo veldig godt for meg.
อื
Nå
ม
ødela du den, fordi jeg ville være den første for å spise.
ทำให้อีกเอาไหม
Ja.
อ๋อ ทีนี้ก็กินขนมปังแล้วแล้วแม่แอม่าก็พาเด็กน้อยมาเที่ยวทะเลสาบ ตั้งใจที่แรกนะว่าจะมาถ่ายรูปที่ใบไม้มันสีเหลืองๆทองๆนะพี่น้องคือตรงนี้แม่แอม่าจะมาถ่ายทุกปีเลย คือมาถ่ายรูปเฉยๆแล้วบอกว่าถ้ามาถ่ายรูปแล้วจะให้กินไอศครีมบอกอีเลียนากับเอมม่า พอมาถึงแล้วพี่น้องคือตรงนี้มันลมแรงเนาะใบไม้ร่วงหมดแล้วเหลือแต่กิ่งไม้แม้มันไม่สวย แต่ก็โชคดีมากๆ เพราะว่าวันนี้ไม่มีลม แล้วน้ำทะเลนิ่งมากพี่น้องนิ่งสุดๆเห็นไหมล่ะจนเห็นเงาภูเขาลงมาล่างนะสวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าแม่ถ่ายพี่มันแม่จะถ่ายวิดีโอด้วยมันจะได้สวยๆโอ้สุดยอดเลย เรียมันสวยจริงนะเรียไม่เอาโทรศัพท์ถ่ายส่งให้แม่นะ เพราะว่ามันมันสติลแหละไหม เออ สวยสวยมันไม่ บ่อยนะที่มันจะเป็นอย่างนี้ เอ็มมาอันนี้มันตกเลยลูก เตรียมชุดมาใส่ถ่ายรูปสวยๆกับต้นไม้ใบไม้สีเหลืองมันสันพี่น้อง เตรียมมาแล้วก็อย่างที่เห็นนี่แหละ มันไม่เห็นนะ มันไม่เห็นต้นไม้ แต่ก็ว่า เออ น้ำ น้ำมันนิ่งอย่างนี้ก็คือถ่ายรูปสวยมากๆ มันบอก็เลยว่าจะใส่ชุด <laughs> ว่าจะใส่ชุดถ่ายรูป พอดีมีผู้ชายสามคนเขามากันขับรถเข้ามาข้างในคือกันพี่น้อง แม่มาก็เลยไม่กล้าใส่ถ่าย เออเขาแล้วเขาแกล้งถามว่า พวกเธอมามาปาร์ตี้กันเหรอ <laughs> สามคนเลยไหมผู้ชายสามคนแม่แม่มาก็เลยตอบว่าบอบอมาเล่นซื่อๆว่าจะเปลี่ยนชุดพอดีเข้ามาก็เลยอายจ้ะก็เลยบ่ได้เปลี่ยนชุดนั่นแหละจ้ะเออ ก็เลยแบบนี้ก็เลยชวนเอ็มม่ากับอีเลียนากลับ อันนี้ก็ขับรถออกมาหน่อยนึงแล้วก็จอดถ่ายอีกจ้ะตรงเนี้ยพวกแม่เอ็มม่าน่ะจะชอบมานอนหน้าร้อนนะนอนกลางเต็นท์นอนจ้ะแต่ปีนี้ไม่ได้นอนเพราะกลับเมืองไทยเนาะพอกลับมาอากาศก็เริ่มเย็นแล้ว
Jeg vil ta bilde, og så sender du det til meg.
โอเค ได้ค่ะแป๊บนึง เออเดี๋ยว ถ้าอากาศติดลบตรงโน้นนะพี่น้องตรงกลางๆจะแข็งเป๊กหมดเลย พวกแม่เอม่าก็วิ่งไปได้ สุดไปปีนอย่างโยหาน มีไหมเลีย มีสเตริมไหม โอ้มันกลัว อืมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินจ้ะ พา สาวๆมาให้
Den har jo gras sjøl.
เออลังเทือมันกลับมา
Bæ.
อย่าเลียมันตกใจ
Bæ.
โอ้ย มันย่านอีเลียน่ะเสียงดัง โอ้ยตะเวนจะตกดินงามมาก
Bæ.
เลียเลียเจ้าของเข้ามาแล้วเลียนะนะ
Er det ikke strøm?
ไม่มี
Bæ. Bæ.
เอ็มเอาอีเลียอีเลียเรียกทำไมไปทางโน้นหมดนะ <laughs> เอ็มว่าดูอีเลียน่ะเรียกไม่มาทางนี้เลยอ่ะไปทางโน้นหมดเลย โอ้ยขี้ไล่ไล่พี่น้องเอ้ยแก <laughs> แทนที่
Ta gresset mitt!
บอบอยากมันว่าโง่นั่นนะอีเลียมองอีเลียแล้ว เออปรบมือ
Hei! Kom hit, da!
บอ
Kom hit!
หญ้าลายอยู่เขาว่า
Herregud, ta den. Halla! Kom hit, da!
มันเบิ่งอยู่เลียว่ามันสิมาหรือบ่มา
Hjelp!
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เด็กๆก็มาเอาค่าจ้างถ่ายรูปจ้ะ ไอศครีมคนละไม้จ้ะ ดีหน่อยวันนี้ไม่ลม ไม่มีลมเลย ถ้าไม่ลมก็ถ่ายวิดีโอตรงนั้นไม่สวยแน่นอน เออมันดูอีเลียหนาใส่พี่น้อง รองเท้าหน้าร้อน รองเท้าแตะธรรมดานะแม่ แหมใส่ได้จะไหนเลียบ่หนาวเตะ งึดคือกัน ลดลดก่อนลดก่อน เอ็มม่าดูรถด้วยนะ ดอกไม้สีส้มสวยงาม นี่ยังส้มไม่เยอะเนาะ ช่วงนี้ก็จะดูเหงาหงอย เหงาหงอยเพราะว่าใบไม้ร่วง แต่ก็สวยมากๆนะจ๊ะ มีทั้งสีส้มสีเหลืองเหลืองทอง สวยงาม พาสาวๆมาเล่นตรงนี้ก่อน ไม่ได้เอม่าบอกว่าเอม่าไม่ได้เล่นมาไม่ได้มาเล่นนานแล้วแม่ว่าซั่นวันนี้มันไม่มีลมเนาะ ถ้ามีลมนี่มาเล่นข้างอ่าติดทะเลสิหนาวหนาวเลยจ้ะ แต่อันนี้ดีหน่อย วันนี้ไม่มีลมทะเลนิ่ง แต่ที่ทะเลตรงนี้อาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่เนาะเพราะเรือเขาขับเข้าออก แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยที่พวกแม่มามักไปนอน นอนเต็นท์น่ะ แต่ปีนี้ไม่ได้ไปนอนนะเรียกว่าชั้นใบยาเมื่อกี้เนี่ย น้ำทะเล เออน้ำนิ่งมาก ถ่ายรูปงามวิวสุดยอดเลย อันนี้จะเป็นวอลเลย์บอลชายหาดนะคะ มันยังหนาวบะ เอาคือหนาว ไปเมื่อน่ะ
Nei.
เอา หนาวตัวกินอะไรจะคิดแหงหนาวแหละ กินน้ำเนี่ยคำหนึ่ง คำเดียว โอ้ยเนาะ พอเขาไม่ให้กิน กินน้ำเนี่ย
โอเค พี่น้องดู เอาไหม เอาไหม อ๋อ
<laughs>
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
<laughs>
อ้าวเครื่องบินที่ไปใส่ละเอม่า
ไทยแลนด์
ไปเมืองไทยเตี๋ย เฮ้ย ทางหลังแม่เอมม่าเนี่ย อ่า <laughs> ไม่ใช่อีเลียนากับเอมม่า เนี่ยมันจะเป็นทะเลมันบ่มีผู้หญิงสองคนมาเล่นน้ำพี่น้องหนาวๆเนี่ย ผู้สาวสองคนใส่อันบิกินี่แบบเป็นกางเกงในจีสติงนะเห็นแต่ก้นนั่นนั่นที่จริงแม่เอมม่าก็อยากจะเอาวิวพระอาทิตย์ตกดินเนาะ อ่าแต่ว่าพอดีเพิ่นเล่นน้ำอยู่หั่น ก็เลยบ่กล้าเอาไปเดี๋ยวมันจะเจอมันจะเห็นเขานะเดี๋ยวเขาจะว่า เราแอบแบล็กเมย์แบล็กเมย์เขากลับแล้วพี่น้องกลับแล้วนั่นเลยเพราะจังที่แรกพากันลงรถมาได้ยินเสียงฮ้องเอี้ยเอี้ยแม่พี่น้อง อือ นึกว่ามันเด็กน้อยมาเล่นอีหยังกันแถวนี้ที่ไหนได้เสียงวัยรุ่นสาวๆสองคนมันหนาวนะคือลงบันไดกันหนาวลงบันไดกันหนาวเนาะน้ำเย็นเจี๊ยบเลยคราวนี้แล้วเดี๋ยวแม่เอม่าจะปิ่นกล้องไปทางพระอาทิตย์ตกดิน ความงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเนาะ อุตส่าห์ว่าไปนั่งว่าจะให้ดูวิวสวยๆแม่เอม่าดันไปนั่งนั่งขวางไหมพี่น้องนั่งขวางวิวงามๆนะเห็นไหมเนี่ยไปนั่งบังหมดเลย
กาแฟหกใส่เสื้อ พาเด็กน้อยไปซื้อไอศครีมแล้วเอากาแฟใส่กระเป๋า ตรงนั้นแล้วกาแฟมันคว่ำแล้วปิดไม่สนิทนะแม่ <laughs> เสื้อเปื้อนอุตส่าห์ว่าจะใส่สักเดือนหนึ่ง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกพี่น้องที่จริงก็อยากออกไปข้างนอกไปทำคลิปนู่นนี่นั่นอยู่ แต่วันอาทิตย์เนาะวันนี้ขี้เกียจด้วยแหละ เมื่อคืนเนี่ยอีลานาก็มานอนกับเอบะเอมม่าชวนแม่เอมม่าชวนมานอนด้วย เพิ่นก็เลยมา อืม ก็เลยมาแล้วทีนี้ก็ว่าจะไปทำคลิปตรงที่ขับรถไปมันเรียกว่าแชนใบหยาเนาะแต่ว่าขับไปแล้วจะไปนั่งทำคลิปแล้วก็พูดเรื่องนั่นเรื่องนี้ตอนที่ว่าตัวเองอยู่เมืองไทยว่าอยากจะพูดเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเมืองไทยหรือการเดินทางเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรมั่งกับคนผิวเดียวกันหรือผิวสีหรืออย่างแต่พี่น้อง พอดีไปแล้วต้นไม้แหมใบไม้น่ะ มันหล่นลงเกือบเบิดแล้วเหลือแต่กิ่งเหลือต้นไม้แต่เป็นกิ่งไม่สวยนะแม่ก็เลยบ่ทายแต่โชคดีมากๆไปเจอน้ำนิ่ง น้ำนิ่งแล้วคือน้ำนิ่งนี่หายากเนาะอืมเพราะว่าอะไรเวลาน้ำนิ่งเราจะเห็นรูปภาพของต้นไม้หรือว่าเป็นภูเขาอยู่ จะเรียกว่าเงาบอกพี่น้องเงากับบ่แม่นเนาะมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคืออยู่ใต้น้ำมันจะนิ่งแล้วทีนี้พอรูปที่มันเป็นภูเขาข้างบนลงไปล่าง มันก็เหมือนประมาณแบบว่ารูปสองแผ่นมาชนกันเอาก้นหรือเอาหน้ามาชนกันอธิบายยากนั่นแหละจ้ะอย่างที่ถ่ายให้ดูแหละงามแห้งจ้ะพี่น้อง อืมมีหน่อยสองคน กิจกรรมวันหยุดนอร์เวย์ก็จะประมาณนี้แหละก็บ่มีอย่างมากมายจ้ะแต่ว่าเงินสาวๆเขาอาบน้ำเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าก็จะเป็นนะจ๊ะพี่น้องอ่าไทยนอร์เวย์บางทีคือหนาวมากๆเขาก็คือจะขับรถมาแล้วก็โดดเขารู้สึกว่าให้มันเส้นสายมันยืดแล้วก็เลือดไหลเลือดลมไหลหมุนเวียนดีแล้วจากนั้นเขาก็จะเข้ามาห่มผ้าห่มกลับบ้านห่มแบบห่มผ้าเช็ดตัวอย่างกะกะมีจ้ะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ อย่างบ้านแม่มาบางครั้งอ่าลูกชายคนโตนะพีเอสน่ะก็คือมีหิมะเขาก็จะโดดพี่น้อง โดดหิมะอยู่ระเบียงโดดแบบว่าใส่แต่บ็อกเซอร์นะโดดลงไปแล้วก็รีบเข้ามาก็ไปอาบน้ำอย่างเสียเอาทำเคยได้ยินว่ามาว่าเฮ็ดให้ร่างกายแบบแข็งแรงขึ้นกระชุ่มกระชวยแบบว่าหนาวๆเราโดดลงไปร่างกายเราอุ่นใช่ไหมก็คือให้มันได้รับความเย็นเย็นมากๆนะเออเลือดสูบฉีดอะไรประมาณนี้แหละโอ้ยสูบฉีดไม่ใช่สูบฉีดนะหรือว่าเป็นสูบฉีดเนอะ <laughs> นั่นแหละแล้วก็ฟ้าวมาอาบน้ำเนี่ยตรงที่แม่เอม่านั่งที่พาเด็กน้อยมาเล่นสมัยก่อน ดึกดำบรรพ์พระเจ้าสามหำเออนี่แหละกับปีสองพันนี่ยังอ่านมึงเอาจากขี้เกียจอ่านอ่านก็พอเข้าใจอยู่ ไม่ได้เก่งมากแต่พอเข้าใจเนี่ย สมัยก่อนก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเขาอยู่กันแบบนี้ เออ คงไม่ใช่เผาถ่านขายหรอกเนี่ยประวัติของเขาว่าเป็นยังไงแถวเนี้ย มันก็จะมีหลุมฝังศพอยู่จ้าแถวเนี้ยก็จะมีหลุมฝังศพอยู่ แต่ไม่รู้มีกี่หลุม เพราะว่าก็เคยมีคนเว่าเป็นฟังคือกัน
อยากกลับบ้านแล้วได้มันเย็นมือแล้ว แต่เด็กน้อยยังไม่อยากกลับ ไม่อย่างเอ็มม่า อืมอีเลียน่ะ พาเด็กน้อยกลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะทีนี้แม่เอม่าก็จะลาบกุ้ง กุ้งนี่สองแพ็คนะกุ้งในช่องฟรีซนะพี่น้องลาบแล้วมันก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าเหมือนบ้านเราหรอก อ่า ก็คือแม่เอม่าก็ล้างล้างให้สะเด็ดน้ำน้อยนึงแล้วก็ ไอ้มาปรุงเครื่องแล้วก็จะคั่วเฉพาะลาบลาบดิบมันก็จะไม่แซ่บเนาะมันแบบว่ามันเป็นกุ้งแช่ช่องฟรีซนะ แม่เอม่าก็จะปรุงก่อนแล้วจังมาคั่วทีหลังแล้วจ้ะมันจังนัวส่วนไอ้น้อยไม่กินอยู่แต่ไอ้น้อยคิดว่าคงไม่ได้มา อืม อันนี้ใส่มะกอกจะมะกอกสองหมากเหลือมะกอกในช่องฟรีซสองหมากทีนี้ก็หมดแล้วจ้ะมะกอกไม่มีแล้ว เนี่ยก็คั่วคั่วก่อนกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้ะ โอ้ยเว้ามากันหลายหลายพี่น้องเอ้ย อ่ามะกอกนี่อยู่บ้านเฮาแม่เอม่ามักจ้ำจ้ำจ้ำเอาข้าวเหนียวจ้ำจ้ำเนาะใส่กอก <laughs> อันนี้น่ะอีเลียนากับเอม่าน่ะสองคนทำด้วยกันอีเลียนาเป็นคนสอนเอม่าทำสปาเกตตี้ เออแต่เมื่อกี้เป็นของพีเอสอันนี้นึ่งข้าวเหนียวจ้ะอีเลียนาสอนเอม่าทำสปาเกตตี้วันนี้ก็กินกันแล้วกินกันแล้วก็ไปเล่นไปดูทีวีเออไปเล่นโทรศัพท์กันจ้ะ ส่วนคั่วกุ้งแม่เอม่าก็จะขอตัวไปกินข้าวกับขั่วกุ้งแล้วค่ะขั่วรับกุ้ง อันนี้เนี่ยผักไก่ กะหล่ำดองจะกินกับลาบคั่วกุ้งนะแซ่บๆได้จ้ะเลือเป็นเลยเด้ออันนี้เหลือแค่นี้แหละแม่เอม่าก็แบ่งให้เพื่อนจ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบาย